เฮ้ย โอ้ย มาได้ก็ได้เจ็บทุกคน พยายามทุกคนเขาจะซุ่มอีกทุกคนเนาะเขาเอาอีกห้าเนื้อทุกคน มา ไปเลยทุกคน เอ้ยเอ้ยโอ้โหทุกคนกายเฮ้ยได้หนึ่งแล้ว เฮ้ยได้สองอัน เฮ้ย เฮ้ยได้สองอันเฮ้ยเฮ้ย ได้สองอันบาทเดียวแล้วน้องเฮ้ย เฮ้ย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 เป็นยังไงบ้างเนี่ยฮัลโหลเป็นยังไง นี่ทุกคนสองอันทุกคนบาทเดียวสองอันบาททุกคนน้องๆโอ้โห น้องๆ โอ้เกือบจะบุกเกี่ยวทุกคน เพจโคด้าช็อปแจกเงินรางวัลหกแสนกีบในกิจกรรมอัจฉริยะทุกคนอ่าเพื่อลุ้นรับรางวัลง่ายๆทุกคนเนาะหนึ่งให้ทุกคนกดไลค์กดติดตามเพจโคด้าช็อปเด้อสองให้ทุกคนตอบคำถามว่าแก้วน้ำตัวใดจะเต็มก่อนทุกคนระหว่างหนึ่งสองสามสี่เนาะเมื่อทุกคนเลือกได้ทุกคนมาตอบคำถามอยู่ของโพสต์นี้เด้อแบบนี้เลยแบบที่เขาตอบทุกคน ฮัลโหลสวัสดีอเมริกาอยู่กับซ่อง PP GAME เด้อสวัสดีน้องทุกคนเด้อมาทุกคนวันนี้พี่ก็จะมาซุ่มสกินปืนใหม่ทุกคนเป็นสกินปืนอ่ามาใหม่คนนอกเป็นสกินตัวอีโวทุกคนนี่เนาะเป็นสกินปืนนี่เลยทุกคนนี่เนาะโคตรเท่เลยทุกคน ว้าว เป็นแบบมาเห่ามาหอนทุกคนช่วงนี้พี่ลอง <laughs> คนละอย่างกันเลยทุกคนมาอืมโคตรแจ่มเลยทุกคนนี่เนาะโอ้โหทุกคน เท่ ตอนนี้พี่กาจะซุ่มนะทุกคนเนาะ บูว่าจะเกลือหรือว่าจะเอียงเนาะ <laughs> จะเกลือหรือจะไก่เนาะ แต่ว่าไอพี่ค่อนข้างเกลือเว้ยแต่ว่าเขาจะมาเปลี่ยนตัวละครใหม่ทุกคน เปลี่ยนตัวละครใหม่ทุกคนเปลี่ยนตัวละครซุ่ม เขาจะเอาเอาแบบคนกลางมาซุ่มไว้นี่ เอาคนยิงนี่คลิปนั้นเขาได้ได้เจ๊พนมาบาทเดียวทุกคนเอาเจ๊พนมาไปซุ่มทุกคนมาไปกันเลย มาทุกคนเขาก็จะมาซุ่มกันเลยสกินปืนมาเฮามาฮอนทุกคนเนาะ เขาเบิ่งมาทุกคนนี่ สกินปืนมาเฮามาฮอนทุกคนส่วนนี้ โอ้โหโหดเท่เลย ปึ๊บไม่เจ๊อ่ะโอเค ทนหาเลยทุกคนเขาจะกดหาเลยเอ้ยมามาหอน มามาหอนหอนหอน หอนเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยโอ้ยมาได้ก็ได้เจ็บทุกคน พยายามทุกคนเขาจะซุ่มอีกทุกคนเนาะเขาเอาอีกห้าเนื้อทุกคน มา ไปเลยทุกคน เอ้ยเอ้ยโอ้โหทุกคนกายเฮ้ยได้หนึ่งแล้ว เฮ้ยได้สองอัน เฮ้ย เฮ้ยได้สองอันเฮ้ยเฮ้ย ได้สองอันบาทเดียวแล้วน้องๆเฮ้ย เฮ้ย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 เป็นยังไงบ้างเนี่ยฮัลโหลเป็นยังไง นี่ทุกคนสองอันทุกคนบาทเดียวสองอันบาททุกคนน้องๆโอ้โห น้องๆ โอ้เป็นลูกแก้วว่ะทุกคน เฮ้ยทุกคนเดี๋ยวสองอันเลยทุกคนโอ้โหยังทุกคน กดสิบบาทเธอเองน้องๆโอ้โหทุกคนมันคือออกง่ายแต่ว่าเฮ้ย จากใบว่าไปแหลกไปโอ้สามใบทุกคนโอ้โห สกินปืนมาเห่ามาหอนทุกคนพอเรามามาซุ่มโอ้โหน้องๆมาทุกคนจะต่อกันเลยเราจะเอาใบที่สามทุกคนมาปุ๊บเฮ้ยมันได้แล้วทุกคนแต่ว่านี่เอ้ยได้แล้วได้แล้ว ได้แล้วเอ้ยลูกแก้วว่ะ เฮ้ยอีกวันเองเฮ้ยอีกอีกอีกวันเอง อุ้ยเกือบว่าทุกคนโอ้โห โอ้กันยังเดียวว่าที่ได้ลูกแก้วทุกคนโอเคมา เราจะต่อกันเลยทุกคนมา ต่อห้าบาททุกคนโอ้โหทุกคนมันได้เลยนะนี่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 เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยเอ้ยขึ้นมาจังสันวะ ขึ้นจังสันขึ้นมาจังสัน ขึ้นมาจังสัน ขึ้นมาจังสันโอ้โหทุกคน ขึ้นมาจังสันโอ้ เราจะเปลี่ยนตัวละครใหม่ทุกคนคนนี้คนนี้ได้แล้วเราจะเอามอนี่ไปซุ่มเนาะ เอาไอ้ก้าทุกคนโอ้ยไอ้ก้าเอาใส่รอไปได้ไปได้ เอาคนอื่นดีกว่า เอามอระเบิดนะนี่เอามอระเบิดนี่ เป็นตัวละครผสมทุกคน โอเคมา ต่อกันเลยทุกคนห้าบาทนะ มา เฮ้ยโอ้โหทุกคนไปอีกเลยทุกคนมา มา มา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 เอฮัลโหล ห้าบาททุกคนแล้วเขาจะไปอีกหาเทือเนาะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมาแล้วทุกคน เรียบร้อย โอ้ยยังมาว่ะทุกคนโอ้โหน้องๆ อัพการ์ดก่อนมาทุกคน มันคือออกง่ายแท้ฮัลโหล มันตั้งแต่วันนี้ฮัลโหลทุกคนเรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้ว เฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ย เดี๋ยวมันก็ออกทุกคนตอนนี้เนาะใจเย็นไว้ ต่อเลยทุกคน โอ้ย โอ้ยบ่ได้บ่ได้เอาคนหล่อๆไปส่วนหมดนะทุกคน มันบูมแล้วบ่บูมจักเทื่อนี่เอาหมอหล่อๆแหละคนหล่อแล้วคนเขาจะปิดฉากดูกันเท่ๆเลย มา มานี่ก่อน นี่ทุกคน เราก็จะผสมต่อแล้วไม่รอเลยนะ จะกินปืนมาเฮามาหอนเรียบร้อยแล้วเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบโอ้โหเรียบร้อย เรียบร้อย เฮ้ย เฮ้ย โอ้โหทุกคนน้องๆ ส่งมาแล้ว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 ลูกแก้วมาได้ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย โอ้ยบ่ได้พี่น้องเดี๋ยวนี้เนาะ มันต้องเรือไปเดี๋ยวทุกคน เฮ้ยมันมาได้ทำบีตะบอฮัลโหลน้องๆ เฮ้ย อย่าเฮ็ดจังสั้น อย่าเฮ็ดจังสั้น โอ้ยหาแดมเอ้ยทุกคน เป็นยังวะ เอาสาวๆทุกคนเอาสาวๆมาหลอกกัน เอาสาวๆมาหลอกกันทุกคนมันไหนสาวๆแบบนี้ มา กินปืนมาเห่ามาหอน บัดเดียวได้ได้ได้กูเนื้อ เฮ้ย โอ้ยหยุดกับบ่หยุดหามึงเอ้ยทุกคน จังได้บัดนี้ เหลือสิบใบสุดท้ายทุกคน โอ้ยการ์ดข่อยคือมันเกลือแท้วะ มา ขอแหละ กินปืนมาเห่ามาหอน แม่นหยังคือบ่หยุดจะมองนี่ฮัลโหลมันถึงแล้ว อีถึงแล้ว โอ้ทุกคนโอ้โหมันยังวะ คิดว่าที่ได้แล้วบ่ได้วะ เกลียดแล้วแบบนี้ สุดท้ายทุกคนมา สุดท้ายเอาแล้วมา โอ้ย เฮ้ย โอ้ยบ่ออกทุกคนเสียเป็ดในวันนี้ฮัลโหล เฮ้ย แต่มิดมันคือสิดีวะเริ่มมาจากดีมันได้บัดนี้วะ กินปืนมาเฮามาหอเนี่ยทุกคน ใส่อันใส่ซองก่อนนี่เฮ้ยอันนี้ก็เท่แล้วทุกคน สีเหลืองนั่นก็ดีทุกคน โอ้โหมาเฮามาหอนทุกคน โอ้ตัวแรกก็คือเก่าทุกคนเขาจะ <coughs> เจียมมันหลอกไว้บ่วะทุกคน บ่ได้แน่นี่ หมาเห่าหมาหอนสุ่มเลยทุกคนบาดนี้ เพชร โอ้ยโอ้เกิน เกิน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 ไปเกินไป เบิดตัวเลยทุกคนแบบนี้จะกล่องแล้ววะ โอ้ย มันก็เป็นแบบนี้ฮัลโหล เป็นแบบนี้จังได้เฮ้ยเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวแล้ว หยุดโคตรไวเหรอไหมมันยังวะเออ โอ้ย หยุดแม่ฮัลโหล มันก็บ่หยุดวะ หยุดแม่ฮัลโหล เฮ้ยได้แล้วลูกนี่ได้แล้วอุ้ย มาแล้วมาแล้ว โอ้ยพี่น้องเกลืออีกแล้วแบบนี้ อืม มันคือเกลือเถอะวะฮัลโหล สกินปืนโอ้ย โอ้ย นายเด้ เบิร์ดแล้วทุกคน โอ้ยมันหยุดกดไว้ โอ้ยเบิดตูดทุกคนหอดแปดสิบโลเนี่ย หยุดกะบ่หยุดเฮ็ดหยังอะรู้ เฮ้ย มีแล้วสอง มาทุกคนเอาเบิดตูดแล้วเนาะ เพจมันบั๊กอะทุกคนตอนนี้ เออได้เลยทุกคนโอ้โหหอดแปดสิบบาททุกคนโคตรเกลือเลย อ้าวมันคือบั๊กว่ะน้อง รีเกมออกมาก่อนทุกคน โอ้ยทุกคนมาเลยเนาะสกินปืนนะเนาะโอ้ทุกคนเบิร์ดตูดเนาะแปดสิบกล่องเลยคือว่าโคตรเกลือทุกคนเนาะเบิร์ดกะประมาณนั่นแหละทุกคน ประมาณ หกพัน เพจทุกคน หกพัน เพจเนาะ หกพัน เพจเด้อ หกพัน เพจแต่ทุกคนสกินปืนอันนี้เนาะ มาทุกคนเขาก็จะมาแลกกันเลยสกินปืนมาเห่ามาหอนทุกคนโอ้โหนี่เนาะ แม่นเนาะ เออทุกคนสกินปืนมาเห่ามาหอนเนาะนี่โอ้โหโคตรเท่เลยน้องๆ เรียบร้อยทุกคนทำไปได้แล้วเนาะ โอ้โหแค่เท่เลย มา เบิดหกพันเพจตลอดน้องๆโคตรเกลือขนาดว่ะ ไม่ได้เกลือเนี่ยกินปืนมาเห่ามาหอนทุกคน นี่
I'm the leader of the pack.
โอ้โห เท่ทุกคนแต่ว่าสุดไฟมันเนาะเขาเปลี่ยนสุดเป็นอ่าเป็นตัวอื่นทุกคนบอกว่ามันมันตัดสกินปืนเขา เราจะใส่แบบโคตรเท่เลยทุกคน นี่
I'm the leader of the pack.
อืมโคตรเท่เลยน้อง สกินปืนนะทุกคนนี่ นี่ทุกคนโคตรเท่เลยนี่สกินปืนเขาก็ได้ทุกคนเบิดหกพันเพจเนาะอ๋ออ่าเป็นว่าคลิปนี้ขอบใจทุกคนที่เข้ามาเบิ่งเด้อใครอยากซุ่มก็ลองซุ่มเบิ่งเนาะแต่ว่า โคตรเกลือเนาะ <laughs> ดีดีออกแต่ทำบิดก็ออกแต่สองใบเนาะเฮ็ดให้เราดีใจแถมมันก็เกลือทุกคน เบิดคือเก่าเนาะว่าเจอกันคลิปหน้าไปละ
I'm the leader of the pack.